งอง่วงสิทธิ์มันมั่วจันทนมัดขวาเข้าไปตอนนี้โอ้โหคุณต่อสู้ล่วงลงไปแล้วครับผมด้วยพลังของ Power Stone จังหวะนี้คือสลายไม่ต้องดีดนิ้วกรรมการยังนับไม่จบกันเลยเอาละครับเรามาดูภาพช้าของสตนสอยิกยิกหัวล็อกคิกคิกแตกในพริบตาโอ้โหจังหวะนี้เรากำลัง slow ความเร็วนะครับผมเป็นเสี้ยววินาทีโอ้โหเรามองไม่ทันเร็วหมัดขวาเข้าไปตรงนี้โอ้โหล่วงแล้วยังขวาซ้ายโอ้โหเราตามไม่ทันจริงๆอย่างนี้ใครจะไปต่อยกับมึงวะมึงบ้าปะเนี่ยโอ้โหมึงต้องไปต่อยกับจัสติสลีกแล้วแม่งเอ้ยอ๋ออังคานาสิทธิ์ครูปีชาเสือดำมาแล้วครับผมใส่หน้ากากคิวมองเกอร์จังหวะนี้เตรียมแล้วครับผมเตะไปโดนบล็อกได้ดีที่โอ้โหเล่นพลังของเสือดำแล้วยังไอทีมขึ้นมาโอ้โหลอยเถงเต้คู่เอกวันนี้ทอแทงน้ำแข็งใสครับผมปะทะกับแซนต้าครูซคอนเวนต์ทำไมมาตั้งชื่อเป็นโรงเรียนหญิงล้วนมาเอาแล้วครับผมมาแล้วจังหวะนี้กรรมการสั่นกระดิ่งทั้งคู่ลงมาในสนามแต่ทำไงโอ้โหตอนนี้แทงหลบไปก่อนครับแล้วทำไงโอ้โหปล่อยน้ำแข็งที่เรียนมาจากรถเข็นน้ำแข็งจากลุงเปี๊ยกครับทำยังไงโอ้โหตอนนี้น้ำแข็งเริ่มก่อตัวทะลุขึ้นมาจากพื้นเวทีครับยังไงครับผมน้ำแข็งนี่คุณโอ้ขึ้นมากระแทกปลายกลางของซานตาครูซครับจังหวะนี้กามหักกันเลยทีเดียวโอ้จังหวะนี้ซานตาครูซเซแทงหลบปัดหนึ่งหมัดแล้วยังไงครับผมเตะบาเด็ดศึกได้ลบหนึ่งหมัดแล้วก็เปลี่ยนมือซ้ายกลายเป็นน้ำแข็งใสจากลุงเปี๊ยกแล้วต่อยไปแล้วโอ้โหสลายครับจังหวะนี้เรียกว่าสลายโอ้โหเละก็ไปเก็บน้ำแข็งเหลือแต่ตาลอยไปลอยมาโอ้โหอันนี้ถ้าเอาไปโรยน้ำแดงกับนมข้นน่าจะอร่อยครับจังหวะนี้โอ้โหร่วงกลาวลงกับพื้น อันนี้ไม่ต้องสืบครับว่าใครเป็นคู่ชนะโอ้โหเหลือแต่ตากกไปกับกรรมการตัดจบครับโอ้แพ้เรียบร้อยโอ้โหสุดยอดมาที่ขาวจัดมาจีตอนนี้เล็งเป้าหมายทั้งหมดแล้วก็ต่อยไปที่ดูที่มองไม่ทันแล้วก็ปิดด้วยหมัดขวาอีกหนึ่งทีโอ้โหไม่ต้องมีอะไรมากมายจะต่อยจะเตะไม่สนใจจังหวะนี้เอามีดปาดคอไปเลยจบโอ้โหแถมได้แต้มด้วยต่อแฝงสิทธิ์พี่แหวงบาร์เบอร์จังหวะนี้เอาประคัดดอกนี้ลงมาลวดโอ้โหแล้วซ้ำด้วยหมัดขวาซ้ำอีกทีด้วยหมัดขวาซ้ำอีกทีด้วยหมัดขวาโอ้โหตอนนี้ไม่รอดกรรมการแยกโอ้โหลุกขึ้นมาพี่เขาหูแหว่งใช่ไหมวะถือเป็นงานยากของผู้ท้าชิงวันนี้ครับผมเจอกับพี่ตาใสใจชื่นบานครับผมจังหวะนี้พุ่งไปเลยหมัดซ้ายไปก่อนสลายไปอีกหนึ่งคนโอ้หายไปเลยครับกองตัดมาไปที่สนามแห่งภวังค์ครับผมจังหวะนี้โอ้มีคนกำลังมาโอ้ในผู้ท้าชิงคนเราเองผู้ท้าชิงคนเราถูกส่งมาที่นี่ครับโอ้โหเดินมึนงงเลยตัดกลับมาที่ผู้ท้าชิงคนต่อไปครับผมเจอพี่ตาใสใจชื่นบานอีกครั้งหนึ่งโอ้จังหวะนี้เป็นเข่าลอยไปอีกหนึ่งคนโอ้ลงไปค้างแล้วซ้ำด้วยหมัดขวาหัวหายไปเลยครับจังหวะนี้ตัดภาพกลับมาที่สนามภวังค์ของเรากำลังเดินทางมาครับวิญญาณดวงนึงกำลังเดินทางเข้ามาในสนามภวังค์ยังไงครับโอ้มาปรากฏตัวแล้วทุกคนถูกต่อยมาจนถึงที่นี่โอ้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับผมวูเวอร์ลีนครับจังหวะนี้มาใช้กรงเล็บทั้งแทงทั้งข่วนทั้งล้วงทั้งจ้วงทั้งกระซวกไปครับผมมวยของเราไปกันที่สุดครับก้าวไปให้สุดไปกรรมการมาดูอาการสอสำลีบางยี่ขันครับผมตอนนี้ยังดูงงๆอยู่มึนๆหรือเปล่าอ๋อตอนนี้ยังติดบล็อกอยู่ครับผมโดนล้วงโอ้จังหวะนี้หมัดขวาไปที่ปลายคางเน้นๆครับจังหวะนี้ทำไงโอ้โหเขาจะยี่ขันล่วงแล้วครับผมโอ้นอนสบายเหมือนไปเลือกที่นอนที่อีเกียน่าจะไม่ลุกแล้วครับเอาไปห่มด้วยไหมฮะจังหวะนี้ตัดกลับมาดูภาพช้าพี่นวมเขียวจุดเลี้ยวของเราเป็นโอ้ขวาที่หัวหายครับสิทธิ์ของจุดเลี้ยวนวมเขียวเช่นกันหมัดขวาที่ละลายเป็นโคลนโอ้ และนี่คือบันทึกหมัดขวาปาฏิหาริย์แปรสภาพคนให้กลายเป็นทองครับโอ้จังหวะนี้ล้มตึงกลายเป็นทองแม่มาต่อยกูบ้างก็ได้ครับจะได้กลายเป็นทองแล้วกูจะเอาตัวเองไปขายแม่งเอ้ยกรอบจะไม่รู้จะกรอบยังไงแล้วโอ้กุชชี่เบลเข็มขัดกู28,000จังหวะนี้เจอยาเจซี่โอ้ปลายคางไม่ได้ยาเจซี่กระเด็นทะลุสนามโอ้ไปทะลุ stadium อีกแล้วทีนี้ลอยไปไหนครับคราวนี้ทะลุออกนอกโลกออกจักรวาลไปเจอกระสวยหนักกว่าเดิมครับเจสซี่โอ้ลอยมาที่กระสวยนักบินอวกาศทำไงโอ้โดนเขี่ยทิ้งครับลอยเคว้งคว้างไปมาอยู่ในอวกาศจังหวะนี้โอ้เจอปาแจเจอปาแจครับปาแจลอยมาทำยังไงครับปาแจโดนขวาไปที่หัวโอ้มึนแต่ก็ยังลอยเทงเต้งอยู่ในอวกาศออกกาวกันเข้าไปกาวกันให้สุดไปไหนแล้วเอาลอยมาอีกลอยมาเอาโยดามา Star Wars ก็มาครับทำยังไงทีนี้โอ้ก็ยังเคว้งเกล้งอยู่ในอากาศเอาไปหาโยดาโยดาทำยังไงโยดาลังเลจังหวะนี้โยดากดปุ่มหรือเปล่าโยดากดปุ่มโอ้โหเอายานเล็งมายิงอัดเจสซี่โอ้โหกระเด็นขึ้นไปมึงไม่ตายได้ยังไงวะมึงเป็นคนวะเนี่ยกระเด็นล่วงลงมาแล้วยังไงต่อครับไปตกบนดวงจันทร์เอ้าดอกนี้เรียบง่ายเตะทีเดียวตายลงพื้นทะลุมาดูสำนักสายเขียวขึ้นเข่าจนตัวเขียวเสียวสลายไปเลยครับโอ้ขาวเฉลิมวันควันแดงจังหวะนี้หายตัวด้วยควันแดงครับผมเตะไปที่ยอดหน้าโอ้จังหวะนี้ต่อยหนึ่งต่อยสายสวยแยบไปเอาเตะอัดหน้าหนึ่งทีโอ้ยังหลบได้โดนหมัดขวาเดี๋ยวนี้จึงก็ล่วงลงไปเอาหน้าซุกไข่กันเลยทีเดียวตัดกับไม้ดียกที่สองต่อยพื้นแตกกูไม่สู้กับมึงแล้วขนาดนี้โอ้